สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่าน หลายปีมาแล้วผู้ดำเนินรายการสองยามได้ไปซื้อหาหนังสือและก็พบหนังสือที่ต้องการมาอีกหลายเล่ม สองเล่มในจำนวนนั้น ชื่อเรื่องว่าแจ๋วเจอผี เป็นรวมเรื่องผีของนักดนตรีเอกโดยศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2531 แล้วก็พิมพ์ครั้งที่ 6 แล้วด้วย ซึ่งแสดงว่าหนังสือเล่มนี้ พิมพ์มาจำนวนถึง6ครั้งแล้ว นักเขียนผู้นั้น ย่อมเป็นที่รู้จักกันในนามศิลปินชื่อดังของประเทศไทยอีกท่านหนึ่ง สง่าอารัมภีร น้อยคนนักที่ในรุ่นเดียวกับข้าพเจ้าจะไม่มีใครรู้จักนามของท่านผู้นี้ ก่อนที่จะเริ่มเรื่อง เราลองมารู้จักกับสง่าอารัมภีรกันสักนิดครับ สง่าอารัมภีรเกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2464 ที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ 67 ปี ได้เข้าเรียนดนตรีในกองดุริยางค์ทหารอากาศ เป็นศิษย์ของครูโพสันติกุล และพระเจียนดุริยางค์ ปิติวาทยากร เคยรับราชการเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงของกองดุริยางค์ทหารอากาศ ด้วยความมานะพยายาม ฝึกฝนวิชาดนตรีด้วยตนเอง จึงสามารถร่วมงานเป็นนักประพันธ์เพลงประกอบการแสดงเวทีของคณะละครศิวารมณ์ ประสบความสำเร็จครั้งแรกเมื่อแต่งเพลงน้ำตาแสงใต้ ในละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ เมื่อมีอายุเพียง 24 ปี ได้ผลิตผลงานเพลงประกอบการแสดงละครเวที ภาพยนตร์และโทรทัศน์ สง่าอารัมภีรเป็นนักประพันธ์เพลงไทยสากลที่มีความสามารถรอบตัว โดยประพันธ์ทั้งบทร้อง ทำนอง แยกเสียงประสาน ควบคุมวงดนตรี สรรหานักร้องที่เหมาะสมกับเพลงที่ประพันธ์ขึ้น ตลอดจนถึงการบันทึกเสียง ได้ส่งเสริมให้นักร้องจำนวนมากมีชื่อเสียงเด่นดังเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ เป็นนักเขียนหลายนามปากกา และสามารถรจนาบทร้องเพลงที่เลิศในลักษณะแห่งกวีนิพนธ์ ตลอดจนถ่ายทอดนิพนธ์ของกวีเอกออกเป็นเพลงไทยสากลได้อย่างแนบเนียน ถึงพร้อมด้วยสุนทรียภาพแห่งดนตรี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2487 จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลากว่า 45 ปี และสร้างสรรค์ผลงานมากกว่า 2,000 เพลง ซึ่งรวมทั้งเพลงประกอบละครและภาพยนตร์กว่า 250 เรื่อง นอกจากงานดนตรี สง่าอารัมภีรยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมนักแต่งเพลงและสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย สง่าอารัมภีรสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง เพลงไทยสากล ผลงานของท่าน ขอเสนอตัวอย่างผลงานของสง่าอารัมภีรพอเป็นสังเขปดังนี้ งานประพันธ์เพลง 1. เพลงประกอบละครเวที ได้แก่บรรดาเพลงที่ร่วมกับคณะศิวารมณ์ เทพศิลป์ เสน่ห์ศิลป์ ชุมนุมศิลป์ มีทั้งเพลงประเภทขับร้อง เพลงระบำ เพลงมาร์ช ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือเพลงน้ำตาแสงใต้ จากละครเวทีเรื่องพันท้ายนรสิงห์ มีเพลงประเภทนี้สำหรับละครกว่า 250 เรื่อง 2. เพลงประกอบภาพยนตร์ ร่วมงานกับอัศวินภาพยนตร์ ดาราไทยภาพยนตร์ เนรมิตภาพยนตร์ เพลงที่มีชื่อมากที่สุดคือน้ำตาแสงใต้ หนึ่งในร้อย เรือนแพ ผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์มีมากกว่า 50 เรื่อง 3. เพลงประกอบละครเวที ร่วมงานกับหลายคณะที่มีชื่อมากก็คือเพลงในเรื่องทหารเสือพระนเรศวร และมีเพลงประเภทนี้มากกว่า 50 เรื่อง 4. เพลงที่แต่งอย่างเป็นเอกเทศไม่อยู่ในการแสดง ประเภทเพลงที่นิยมใช้ในวันมงคลสมรสซึ่งมีชื่อเสียงมาก รักคังทอง นิทราทิพย์ คืนหนึ่ง ฝนนี้ เพลงที่ขับร้องโดยนักร้องต่างๆและมีชื่อเสียงแพร่หลาย ได้แก่สวลีผกาพันธ์ เพลงดวงใจ พรุ่งนี้ รักคังทอง รักจริงหรือเปล่า หากรู้สักนิด หนึ่งในร้อย เมื่อวานนี้ นิทราทิพย์ สุเทพวงศ์กำแหงก็มีเพลงพี่รักเธอไม่คลาย คืนหนึ่ง ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ ผมน้อยใจ สุดที่รัก จนกว่าจะพบกันอีก ที่คุณจินตนาสุขสถิตร้องก็ได้แก่เพลงนกขมิ้น มงกุฎเพชร กุลสตรี ของคุณชรินทร์นันทนาครก็ได้แก่เพลงท่าเทวี เรือนแพ ฝนนี้ รักไม่มีพรมแดน สบายแพร แก้วตาพี่ กิ่งแก้วแขวนฟ้า สุดฝากรัก สุดฟากฟ้า เกล็ดแก้ว ที่ให้คุณเพ็ญศรีพุ่มชูศรีก็ได้แก่เพลงเริงละลม แม้ทะเลยังระทม สอนรัก นกน้อยในกรงทอง รักคนที่เขารักเราดีกว่า ที่ให้คุณธานินอินทรเทพ ก็มีเพลงไกลกังวล ตุ๊กตายอดรัก ดาวเรือง ลินจงบุญนาคลินก็มีเพลงรักแรมไกล เหมันครวน ที่ให้คุณฉลองสิมเสถียรก็มีเพลงสายน้ำผึ้ง ครวญสวาท เพชรล้ำค่า ยอดฟ้าเวียงดอย เรียมครวน ที่ให้คุณรวงทองทองลั่นทมก็ได้แก่เพลงที่รักเราไม่ควรพบกันเลย สวรรค์หาย น้ำไหลใจคน ยอดอนง ของคุณธนงศักดิ์ภักดีเทวาก็มีเพลงสายโลหิต แก้วกิ่งฟ้า รักแท้ ที่แต่งให้กับคุณสุพรรณบูรณพิมพ์ก็ได้แก่เพลงพิรมรัก เรียกหารัก พ้อรัก วิญญาณรัก ลอยลำพร่ำรัก โอ้รัก แม่พิมพ์ของชาติ สำหรับคุณนฤทธิ์อารีก็มีเพลงฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ของคุณชาญเย็นแขก็มีเพลงขนึงนาง เทวีในฝัน ห่วงรักห่วงอาลัย เพลินชมไพร แล้วก็คุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ร้องเพลงน้ำตาแสงใต้ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงผลงานที่นักร้องอัดแผ่นเสียงให้ในอดีต นักร้องใหม่ที่นำเพลงของสง่าอารัมภีรมาร้องบันทึกแผ่นเสียงซ้ำจนมีชื่อเสียงก็มีเช่นเพลงหนึ่งในร้อยร้องโดยยุรนันท์ภมรมนตรีเป็นต้น งานเขียนหนังสือและบทความต่างๆ เป็นนักเขียนที่มีผลงานแพร่หลายใช้นามปากกาหลายอย่างดังต่อไปนี้ มหาเมฆ น้อยนา อัญชลีณเวียงฟ้า แจ๋ววรจักร หนังสือที่เขียนปรากฏผลงานอยู่ในสมัยสยามสมัย คือระหว่างปี 2487 ถึง 2488 ก็มีดาราไทย ไทยรัฐ เสียงปวงชน ฟ้าเมืองไทย ไทยโทรทัศน์ ฟ้าเมืองทอง ฟ้าอาชีพ ฟ้านารี ถนนดนตรี งานสร้างสรรค์อื่นๆได้แก่ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นกรรมการสมาคมนักแต่งเพลง เป็นคณะกรรมการดำเนินการห้องสมุดดนตรีทูลกระหม่อมบริพัตร หอสมุดแห่งชาติ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เป็นผู้ร่วมก่อตั้งสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิง เป็นที่ปรึกษาคณะไทยช่วยไทย ชมรมกล่อมฝันผู้ปฏิบัติราชการชายแดน ชมรมมิตรมวลชนมิตรสงเคราะห์ นายสง่าอารัมภีรหรือแจ๋ววรจักรแต่งเพลงไว้ทั้งหมดประมาณ 2,000 เพลง สำหรับผู้ร่วมผลงานเพลงได้แก่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ แก้วอัจฉริยกุล สุรัตน์พุกเวศ สุนทรียาณเวียงการ อาจินปัญจพันธ์ ชลอไตรตรองสอน ชารีอินทรวิจิตร ทมทาตรี อกวีสัตตโกวิท และสไลไกรเลิศเป็นต้น จากประวัติชีวิตและผลงานของสง่าอารัมภีรที่กล่าวมาสมควรอย่างยิ่งที่ท่านจะได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงเพลงไทยสากล พุทธศักราช 2531 คำนิยมจากคำนำของผู้ผลิตในการพิมพ์ครั้งแรก เรื่องผีมีมาแต่สมัยปู่ย่าตาทวด ตั้งแต่เล่ากันด้วยปากจนบันทึกไว้ในสมุดข่อย และจนเป็นเรื่องแต่งบ้างจริงบ้างอย่างในปัจจุบันนี้ ผีมีหรือไม่ช่างมัน เหมเวชกรยอดนักแต่งเรื่องผีได้เขียนคำนำในหนังสือชุดผีของเขาไว้ใจความว่า ผู้อ่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่มันเป็นแนวการเขียนหนังสืออีกแขนงหนึ่ง ส่วนแจ๋ววรจักรนี้บางคนก็รู้แล้วว่าเป็นใครแต่เชื่อว่ายังมีอีกเป็นอันมากที่ไม่รู้ ข้าพเจ้าผู้ผลิตหนังสือนี้เห็นเป็นหน้าที่และยอมเสี่ยงความผิดความถูกที่จะบอกให้ท่านผู้อ่านรู้ว่าเขาคือสง่าอารัมภีรผู้แต่งเพลงยืนยงและแพร่หลายมาตั้งแต่น้ำตาแสงใต้เมื่อ20 กว่าปีมาแล้ว จนถึงดวงใจทุกคนมีสิทธิ์จะรักกันได้ ในเร็วๆนี้ ชีวิตของเขาระหกระเหินตลอดมาตั้งแต่เด็กจนบัดนี้ อีกไม่กี่ปีก็จะ50แล้ว เขาได้ผ่านมนุษย์ผ่านจังหวัด อำเภอตำบล ผู้คนนักเขียนนักละคร นักร้องนักดนตรี พ่อค้าข้าราชการมามากมาย โดยเฉพาะสมัยเมื่อเขายืนเป็น conductor นำวงดนตรีหน้าม่านเวทีละคร เขาได้นำฉากต่างๆในชีวิตที่เขาเดินผ่านอย่างสง่าในหลายครั้ง และซุกซอนหัวซุนไปตามหลืบมุมในบางครั้ง เขาเคยหลับบนเตียงอันอ่อนนุ่มในโรงแรมผีดุ จนกระทั่งเมาเหล้าเอ้หมึงนอนหลับใต้โต๊ะเหล้า เหตุการณ์ฉากผ่านเหล่านี้เขาได้นำมาเป็นผืนผ้าใบสำหรับระบายสีเรื่องผีและวิญญาณที่เขาพบเอง และที่เพื่อนของเขาพบ ตลอดจนกระทั่งสิ่งมหัศจรรย์ที่เขายังไม่ได้พบแต่ก็อยากจะพบ เพื่อนๆเรียกสง่าอารัมภีรว่าแจ๋ว แจ๋วเจอผีเป็นหนังสือชุดที่ตั้งให้ บอกลักษณะเรื่องในชุดว่าไม่น่ากลัวแต่เป็นเรื่องที่น่าเล่า เขาได้เขียนเป็นเรื่องๆลงในนิตยสารฟ้าเมืองไทยที่ข้าพเจ้าเป็นบรรณาธิการ ทุกฉบับ ตั้งแต่เปิดเล่มปฐมฤกษ์เมื่อ 1 เมษายน 2512 และเขียนติดต่อทุกฉบับ จนบัดนี้ล่วงเลยนานกว่าครึ่งปีแล้วและเขาก็ยังพบผีต่อไป ทำไมเขาจึงพบผีบ่อย จนกระทั่งเพื่อนบ้านบางคนล้อว่าคนจะตายเป็นผีไม่ทันให้เขาเขียน ทำไม ก็เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนทะเบียนคนตายรายวันหากเขียนโดยนำประวัติศาสตร์บ้างวรรณคดีบ้างประสบการณ์ทั้งของตนและของคนอื่นบ้างมาตั้งขึ้นเป็นต้นเรื่อง และเขาก็เดินเรื่องของเขาไปเรื่อย จะจบตอนท้ายมีผีหรือมีผีอยู่กลางเรื่อง แล้วไปจบให้ขบขันหรือครุ่นคิดในตอนบรรทัดสุดท้ายก็สุดแต่ก็จะคิดไป แจ๋วเจอผี มิได้ใช้ป่าช้าเป็นฉาก หากเราจะได้อ่านสภาพชีวิตเหตุการณ์ต่างๆตามยุคสมัยเป็นการทบทวนชีวิตและบุคคลเก่าๆของคนไทยรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไปพร้อมๆกัน แจ๋วผู้เขียน สักวันหนึ่งเขาเองก็จะต้องตายเป็นผีผู้อ่านที่กำลังอ่านอยู่นี้สักวันหนึ่งก็เช่นกัน และข้าพเจ้าผู้ผลิตก็เช่นเดียวกันอีกเราเป็นผีทั้งนั้น ผีในอนาคต อาจินปัญจพันธ์ 27 ตุลาคม 2512 ผีจากสุพรรณ จากหนังสือในเครืออมรินทร์ แพรวสำนักพิมพ์ รวมเรื่องผีของนักดนตรีเอกโดยศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปี 2531 พิมพ์ครั้งที่ 6 สง่าอารัมภีร หนังสือเล่มนี้ราคาหน้าปก 125 บาท น่าหยิบน่าจับและน่ามีไว้ในตู้หนังสือ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอยู่เคยได้ฟังผู้ใหญ่เล่าว่า พระพุทธรูปเล็กๆบางองค์ผู้สร้างได้นำกระดูกผีไตโหงผสมเข้าไว้เพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์ทันตาเห็น ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ได้พระดังกล่าวนี้ไปไว้บูชาหากบูชาถูกแบบแผนก็จะเจริญรุ่งเรือง หากบูชาไม่ถูกหรือว่าไปลบหลู่ดูหมิ่นเข้าก็จะเกิดการเดือดร้อนแก่ผู้นั้นทันที ดังเช่นสมัยหนึ่งเล่ากันมาว่า สามล้อคนหนึ่ง ไปได้พระแบบดังกล่าวนี้มา เขากระยิมยิ้มย่องเป็นอันมากที่ได้พระพิเศษกว่าเพื่อน ดังนั้นแทนที่เขาจะเอาพระไว้บูชาที่บ้าน เมื่อไปถีบสามล้อเขาก็นำพระองค์นั้นติดตัวไปด้วย วิ่งสามล้อตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ไม่เห็นมีใครเรียกสามล้อนั่ง จนกระทั่งกลางคืนเขาก็ถีบสามล้อหาผู้โดยสารเรื่อยไปเช่นนั้น จนสองยามก็ไม่มีใครเรียกสามล้อของเขานั่ง คืนนั้นกว่าจะกลับบ้านก็เกือบตีหนึ่ง เมื่อถีบสามล้อจะเข้าตรอกบ้านแถวแถวตึกดิน ร้านกาแฟปากตรอกยังไม่ปิด เพื่อนเพื่อนสามล้อก็ยังคุยกันอยู่เขาก็แวะสามล้อเข้าไปสั่งโอโยะดื่มให้หายง่วง พอเข้าไปนั่งเพื่อนฝูงก็ทักทายกันใหญ่ว่า รวยสิเว้ยวันนี้เห็นคนนั่งตั้งแต่หัวค่ำจนสองยามคงได้เงินหลายสิ หลายอะไรกันวะพวกทั้งวันทั้งคืนถีบเกือบทั่วกรุงเทพไม่ได้ค่าโดยสารสักบาทเดียวแดงเดียวก็ยังไม่ได้จะบอกให้สามล้อคนนั้นพูดอย่างหัวเสีย เพื่อนฝูงทั้งหลายก็ไม่เชื่อเพราะทุกคนเห็นว่ามีคนนั่งบนสามล้อกันทั้งนั้น แต่คนถีบกล่าวว่าถีบรถเปล่าไม่ได้เงินเถียงกันจนเกือบตีสองชักจะง่วงจึงแยกย้ายกันไปนอน สามล้อผู้นั้นวิ่งรถอยู่3 วัน 3 คืนก็ไม่มีผู้โดยสารเรียกรถเขานั่งเลย เขาแปลกใจขึ้นมาจึงปรึกษากับเพื่อนสามล้ออาวุโสผู้หนึ่งถึงสิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น สามล้ออาวุโสผู้นั้นก็เลยถามว่า เอ็งไปเจิมสามล้อหรือว่านำพระนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาไว้ในสามล้อบ้างหรือเปล่า สามล้อนั้นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า เมื่อ4 วันก่อนฉันไปได้พระองค์เล็กๆมาองค์หนึ่งรูปสวยเหลือกำลังนี่ไง สามล้ออาวุโสขอดูเมื่อพิจารณาสักครู่ก็ออกปากขอยืมนำติดตัวไปถีบรถ หาผู้โดยสารในคืนนั้นบ้างแล้วกระซิบถามสามล้อผู้นั้นว่า เอ็งคอยซุ่มดูนะบนสามล้อของข้าคืนนี้จะมีใครนั่งอยู่บ้าง คืนนั้นเองสามล้ออาวุโสก็นำพระพิเศษองค์นั้นติดตัวไปถีบรถรับผู้โดยสาร แต่ถีบไปเถอะตั้งแต่ย่ำค่ำจนสองยามก็หามีใครเรียกรถไปนั่งไม่ สามล้ออาวุโสจึงถีบไปยังที่ซุ่มถามสามล้อเจ้าของพระว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไงหรอกนะพระองค์นี้ฉันให้นะ มีอย่างเหรอนะถีบรถไม่ว่าที่ไหนเป็นมีชายกลางคนหนวดเฟิ้มนั่งอยู่บนรถทุกทีใครเขาจะเรียกรถนั่งล่ะ นี่ต้องเป็นผีที่ประจุอยู่ในพระแน่ๆคืนเอาติดตัวไปถีบสามล้อถีบให้ตายก็ไม่มีคนนั่ง พูดจบสามล้อเจ้าของพระก็ถีบสามล้อเข้าบ้านไป สามล้ออาวุโสจึงนำพระพิเศษองค์นั้นไปวางไว้ที่เจดีย์วัดโพถวายให้พระเจดีย์เสียเลย นั่นก็เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เล่าสืบต่อกันมา อีทีนี้ผมเจอเข้ากับตัวเองสิครับ สมัยโน้นผมอาศัยอยู่ในบ้านชาตพงศ์วรจักร ลูกสาวลูกชายเกิดที่นี่2 คนคือเจ้าตุ้มกับเจ้าเต้ยส่วนเจ้าโต้งไปคลอดที่โรงพยาบาลจีน ผมนั้นโดยปกติชอบสะสมของเก่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือเก่าๆแผ่นเสียงเก่าๆพระเก่าๆเหล้าเก่าๆทุกสิ่งที่เป็นของเก่าแม้กระทั่งความรักเก่าๆผมก็ยังสะสมของผมไว้ ด้วยความที่ชอบสะสมของเก่านี่เองเพื่อนฝูงที่รู้นิสัยเมื่อเขาไปไหนมาไหนเขาก็หาของเก่าๆมาฝากเสมอ จนบัดนี้บ้านผมจะกลายเป็นร้านค้าของเก่าไปแล้ว อีตอนนั้นเจ้าโต้งลูกชายคนเล็ก เกิดได้สัก7 เดือน8 เดือน โดยปกติโต้งเป็นเด็กกินง่ายนอนเก่งไม่แหกปากร้องไห้ให้ครื้นเครงแก่ชาวบ้านเหมือนเด็กทั้งหลายแม้แต่น้อย ทีนี้มาอยู่คืนหนึ่งสักตี 3เห็นจะได้เจ้าโต้งของผมมาร้องกรีดกรีดกรีดขึ้นมาจะเฮจะกล่อมยังไงมันก็ไม่ยอมหยุดร้องถึงกับต้องช่วยกันอุ้มออกไปนอกห้องมันจึงได้เงียบ พอเจ้าโต้งเงียบผมและแม่เจ้าโต้งก็พาเจ้าโต้งเข้านอน นอนไปได้สักประเดี๋ยวเจ้าโต้งก็หัวเราะคล้ายๆมีใครมาเล่นกับมันผมก็เลยลุกขึ้นเปิดไฟฟ้าดูเจ้าโต้ง ก็เห็นเจ้าโต้งนอนหลับตาอยู่เช่นนั้น แต่ทว่าฝีปากมีรอยยิ้มอยู่ ผมก็นึกว่าเจ้าโต้งมันคงจะละเมอก็ปิดไฟนอนหลับไป พอถึงตี 5เท่านั้นแหละครับเจ้าโต้งก็ร้องกรีดกรีดกรีดขึ้นมาอีกคล้ายกับว่ามันตกใจหรือถูกใครหยิกงั้นแหละ ผมก็แม่เจ้าโต้งและพี่ๆมันก็ต่างตื่นมาดูพร้อมกัน ทุกคนก็ไม่เห็นมีมดหรือมีแมงป่องมากัดมาต่อยเลย ฉะไหนเจ้าโต้งจึงได้ร้องเอตโรอย่างนั้น รุ่งขึ้นคืนที่สอง เจ้าโต้งเด็กกินง่ายนอนง่ายไม่ขี้อ่อนก็กลายเป็นอื่นไป แหกปากร้องไห้เป็นที่ครื้นเครงแก่ชาวบ้านเป็นที่อิจฉาระอาใจแก่ผมเป็นยิ่งนัก เพราะผมเป็นคนมีงานทำตอนกลางคืนต้องนอนดึกเมื่อมีเจ้าโต้งมาแหกปากเป็นประจำเช่นนี้ก็ต้องโมโหกันมั่งละ รุ่งขึ้นวันที่สาม ย่าของเจ้าโต้งก็มาเยี่ยมจากบ้านนอก และคืนที่สามเจ้าโต้งก็แหกปากร้องตามเคยย่าอุ้มเจ้าโต้งไว้กับอก ย่าเจ้าโต้งพูดอย่างตกใจว่าเด็กมันตกใจนี่นะถึงได้ร้องอย่างนี้ พูดแล้วย่าเจ้าโต้งก็มองไปรอบๆห้องแล้วสายตาก็ไปจับที่หิ้งพระก่อนจะถามว่า พระบนหิ้งนั้นมีพระขุนแผนกุมารทองหรือเปล่า ผมก็ตอบว่าเปล่าบนหิ้งมีแต่พระสมเด็จและพระธรรมดาพระขุนแผนไม่มีเลย พูดขาดคำแม่เจ้าโต้งก็กล่าวชัดขึ้นว่า เมื่อ 2-3 วันก่อนนี้เพื่อนที่อยู่เมืองสุพรรณมาหาแล้วก็ฝากพระไว้ให้องค์หนึ่งลืมบอกไปเขาส่งให้ฉันก็เอาไปไว้บนหิ้งนั่น ผมได้ฟังก็เขย่งขึ้นไปดูเห็นพระองค์หนึ่งรูปร่างแปลกก็หยิบส่งให้ย่าเจ้าโต้ง ย่าเจ้าโต้งพิจารณาครู่หนึ่งก็บอกว่านี่แหละขุนแผนละขุนแผนพิเศษเสียด้วยเพราะเขาบรรจุกระดูกกุมารทองไว้ใต้องค์พระ พระแบบนี้ดีทางผู้หญิง ใครใช้แล้วมีเสน่ห์แต่เอามาไว้ในห้องที่มีเด็กกุมารทองก็อดมาแย่เด็กไม่ได้ที่เจ้าโต้งร้องกรีดกรีดกรีดเนี่ยก็เพราะกุมารทองมาเล่นด้วย ผมได้ฟังดังนั้นก็หยิบพระขุนแผนกุมารทองออกไปไว้นอกห้องทันทีเอาไปไว้ที่ห้องเวทางนอน เมื่อพระขุนแผนจะได้ช่วยให้เวทางของผมมีเสน่ห์สาวรัก พอเอาพระไว้นอกห้องเจ้าโต้งของผมก็หลับเป็นเด็กกินง่ายนอนง่ายตามเดิมโตขึ้นแข็งแรงเดี๋ยวนี้มันอยากจะเป็นนักฟุตบอลที่เก่งขนาดเปเล่นั่นแน่ ส่วนพี่อินหรือเวทางของผม ที่ผมเอาพระไปไว้ในห้องเพื่อพี่อินย้ายบ้านจากบ้านชาตพงศ์ก็ไม่ได้เอาพระขุนแผนองค์นั้นติดไปด้วยจึงสิ้นเสน่ห์อยู่ตัวคนเดียวเดียวดาย จนตาเป็นต้อมองอะไรไม่ค่อยเห็นอยู่ในบัดนี้ และพระองค์นั้นก็ไม่รู้ว่าไปไหนถามธนศักดิ์ชาตบุตรลูกชายเจ้าของบ้านก็ไม่ทราบถามใครก็ไม่รู้ ท่านเลยหายไปตั้งแต่วาระนอน ขอขอบคุณ เรื่องสั้นแจ๋วเจอผีโดยสง่าอารัมพี และโปรดรอคอยติดตาม ผีในเรืองเผาตัวเป็นเรื่องต่อไปโชคดีสวัสดีครับ